สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official โอ้โหโอ้ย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 เว้อตื่นลูก ไป อึ๊บ อึ๊บ
ลงอย่าโดดลง
กูตายลูกข่อย ตัวนี้น้อยมัดใจใหญ่แท้ อีพ่อมาแล้วติแม่
นั่นน่ะพ้องไปว่าหั่น
เอาโอ้ย
ไปล้างรถไปหาหมูกินก๋วยจั๊บก๋วยดาบกัน
เอา
กล้วยดาบ
ไปหาหมูกินก๋วยจั๊บพะนะว่าแม่นเราสิโทรหาเฮาติพี่เล่
นี่บ่สวนกันบ่ บ่สวนก็เพาะพองติ
รถตู้เฮาหาวน่ะบ่
แม่น
โอ้
กับฟ้ามจำรถพองบ่ได้ซั่นบ่ มันไปหาล้างค่ารถค่าหลาดค่าแค่ตัว
บ่ได้ อืม เอ๊ะ
เอาสิไปหยังเนี่ย
มานี่แล้วสวนเหมือนกับเราเลยแล้ว
ป๊าด มาเด้อขวัญเด้อฝ่ายแกนใจก็ตื่นเช้าแท้
ไว้บ่โอเคซะตื่นเช้าตัวบ่มีภารกิจเนาะบ่ได้นอนดึกเนาะ
บื้อคือตื่นแต่เช้าลงเทื่อแท
เอ้าคุณแม่คือพูดแบบนั้น
้ แม่บ่เคยเห็นมานะพองพาบ่มา
<laughs> แม่พูดกับพี่น้องครับในการใส่ละมาแล้วว่างั้นนี่โอ้ยมานำดากกันเราสวนกลับหนูสวนมา บรรยากาศเป็นจั่งใด
ที่แรกที่แรกเราสิไปกินก๋วยจั๊บนี่ล่ะ บัดนี้เราเลย
เป็นหยังนิ้วนั่น
บาดนิ้วมีดบาดมือลงของ เล็บออกเลย
ว้าย เฮ็ดอิหยังมันคือได้บาด
โอ้ อันซอยหอมหมู่วันเราว่าบ่เบิ่งนิ้วเจ้าของ
ว้าย พี่เล่กับแก้วบาดนิ้วกัน
นั่นน่ะ
นิ้วนี่แหละ
แม่เจ็บนะเมื่อคืนนอนเจ็บ มันถือ
มีหมู่ใครอยู่ตัวมีหมู่อยู่อยู่
เพิ่นเฮ็ดงานเด้แม่นึกว่าเฮ็ดห้องน้ำอยู่เรือน
เอาซ่อมบ้านอยู่ไส
ไปดูกำลังข้างหลังสิคะ
เอาไปดูกันนะ พี่น้องคะเกิดหลังคาหัว หลังคาหม้องใดหัว หม้องใดหัวจ้ะ มันสวัสดีครับ
ในในใน
โอ้โห
กับหม้องหม้องเขียนไว้
มันซึมบ่ค่ะเรื่องเลย
มันซึม
พี่น้องคะ มันซึม
ซึมครับซึมมาจากหลังคา
มันเกิดจากหยังคะคุณพ่อ
กระเบื้องมันแตกครับผม
กระเบื้องแตก
ครับ
มีตึกอิหยังคือแตกเนาะบัดนี้ คือ
พัดครับ
ลมพัดก็แตกติพ่อ
บอมันปลิวลงเลยครับผม
อ๋อจ้ะ ลมพัดกระเบื้องมันปลิวลง มีบ้านหลังใหญ่บ่พอเดะพี่น้องคะต้องมีเงินไว้ถ้าซ่อมแซมบ้านพร้อมเดะ บอกเจ้าของดอกหวา บ้านแม่นุชพ่อโจค่ะพี่น้องบ้านเลขที่เท่าใดฮึ ถามแม่กัน ถ้าอั่นพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านมา บ้านเลขที่เท่าใดแม่บูด
ได้
นี่
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
หมู่สี่ หมาบ้านแม่ก็เป็นหมาท่อมเด้
มาทำ
เลี้ยงมาเนี่ยหมาเอ้า
หนึ่งหนึ่งแปดครับพี่น้องค่ะ
มันคันคันมันมาเกาะขาเขาหนึ่งมันสิเดางับงับอยู่แม่
บ้าน พ่อนุช โอ้บ้านพ่อนุชบ้านแม่นุชพ่อโจค่ะพี่น้อง
หนึ่งหนึ่ง
ซ่อมแซมค่ะมื้อนี้ มันรั่ว หลังคาลมพัดว่าซั้นพี่น้องค่ะ สร้างถึงกับได้มานะคะพี่น้อง สร้างเรือนใหม่ก็บ่มีผู้อั่นอยู่ เพราะว่าอีพ่อก็งานหลาย อีแม่ก็ไปอยู่บ้านในขอนแก่น ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เป็นสำนักงานใหญ่ เลขรถเลาสิมีแต่แปดแปดหกห้า เพียงแต่เขามาเพิ่นก็เขาก็สังเกตเห็น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า ถ้ารถซ้อนุชกับพ่อโจน่ะสิมีแต่แปดแปดหกห้า หกห้าแปดแปด แปดแปดหกห้า โอ้ ตั้งเวทีไว้ถ้าซ้อมเรียบร้อยแล้ว แปดแปดห้าแปดหกแปด มีแต่แปดแปดหกห้า บรรยากาศค่ะพี่น้อง ตั้งเวทีรอสแตนบายซ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ บรรยากาศที่โดมค่ะพี่น้อง พร้อมออดิชั่นพี่น้องคะประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ไปยังเอ่อลูกหลาน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าตัวอีพ่ออีแม่หรือว่า วี ไอ ซังยี่สมุทรสุคนนะคะ ตอนนี้บอสโจเปิดรับออดิชั่นออดิชั่นเปิดรับออดิชั่นนะคะพี่น้องค่ะศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องผู้ใดที่มีความใฝ่ฝันนะคะ อยากเป็นศิลปิน หรืออยากทำงานร่วมกับพ่อโจ หรืออยากมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสามารถติดต่อสมัครได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง and แฟนเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ ส่งคลิปการร้องแล้วก็อัดเสียงมา เดี๋ยวแอดมินจะพิจารณาพิจารณาแล้วก็ส่งให้บอสนะคะ แล้วก็จะแจ้งวันที่เปิดรับออดิชั่นนะคะพี่น้อง ทุกคนอาจจะมีโอกาสในการสร้างรายได้เหมือนป๋อมแป๋มหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องมานะหรือว่าน้องฮักแพงหรือว่าศิลปินเอื้อยอ้ายชายหญิงอยู่ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง and สาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนก็ถือว่ากับมีช่องทางการทำมาหากินที่ดีนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวสาวน้อยหรือว่าในเครือสาวน้อยก็ทักแฟนเพจแล้วก็ส่งคลิปออดิชั่นได้นะคะพี่น้อง ประกาศ อ่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งพลาดไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แน่นอนว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยเพลินโชว์ก็คือ ผู้บริหารเดียวกันเครือข่ายเดียวกันยับยับย้ายไปพุ่นมาพี้ก็คือครอบครัวเดียวกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แต่ร่วมสร้างสรรค์แล้วก็ร่วมอ่าเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งสร้างสรรค์ผลงานสืบสานศิลปะหมอลำค่ะพี่น้อง หมอลำเพลินนี่ยังถือว่ามีน้อยคณะ ยังถือว่ามีไม่กี่คณะที่เป็นหมอลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากสิเป็นหมอลำขอนแก่นฝากพี่น้องนะคะผู้ใดสนใจที่สิออดิชั่นก็ให้ติดต่อสอบถามมาทางแฟนเพจได้นะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบ พี่ป๋อมแป๋มก็ย่างอ้อมนี่แหละค่ะพี่น้องแม่หวานเลากลับเลยติแม่
กลับไปมาบ้าน
อ้าวเอาเมื่อวานเลามากับไผ
เราก็อยู่นี่แหละเราเพิ่งกลับไปบ้านหาป้าตาแล้วมื้อนี้เราก็มาแล้วก็ไปกับพ่อน้าแป๋ว
อ๋อ แสดงว่า YouTube อยู่กับแม่แม่นุชเลย
แม่น
กับอั่นพี่ผึ้ง อืม แสดงว่ายายเลาสิได้มาอยู่พี้แล้วติแม่
บ่
เอ้า
บ่เรามานี่ที่เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน
อ๋อ แล้วมาเล่น
เออ
ปิดวงหนึ่งค่อยจะได้มา
ไปไปมามาอืม
ช่วงนี้เด็กๆปิด ปิดโรงเรียนบ่
ปิดโรงเรียนสองมื้อบ่
อืม จำพ้อนึกว่ายายหวานเพิ่นสิได้มาอยู่บ้านใหญ่
มื้อนี้วันอังคาร
แม่นจ้ะ
โอ้แต่มื้ออื่นวันพุธพุ่น
เปิดมื้ออื่นติ
บ่เออมื้ออื่นเขาจังสิได้ไปโรงเรียนเด็กน้อย
อ๋อ
มื้อแลงจังบ่ายนี่เพิ่นก็มาแล้ว
เพิ่นกลับเรือนไปหาพ่อตา พ่อตาสึกแล้วติ
สึกแล้วแล้วบวชจักมื้ออาทิตย์เดียวบ่
พ่อตาบวชอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ได้ปลามาและบวชเอ้ย
ป๊าดนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ แนวอยู่แนวกินยามเช้ามาแล้ว